ามสี่
ทำให้สายตาดี
สวัสดีครับ ผมวันนี้ห้อง6/12มา สำรวจเรื่องสมุนไพรกันนะครับ
กระหายลม
ชนิดแรกที่เราจะสำรวจนะครับ
พี่แน็กครับ
นี่คือต้นว่านรางจืดนะครับ
พี่แน็กครับ
มีความจืดนะครับต้องลอง
พี่แน็กครับพี่แน็กครับ พี่แน็กครับ
แม่
ผลคุณ
ก็นี่มันจะมีสรรพคุณคือไว้ทำอะไรนะครับ
แก้โรคเบาหวาน
แก้โรคเบาหวานครับว่านรางจืดครับ
พี่แน็กครับ
ครับ
ผลคูณแก้อะไรครับ
ผลคูณครับผลคูณก็ไว้ต้มกับน้ำนะครับ เอาเม็ดไปต้มกับน้ำ แล้วกินแก้กระหายน้ำครับ
อ๋อแก้กระหาย
ลองดูครับ แล้วถ้ามันแก่ครับ ตัดตรงหัวมันครับ ไปทำเป็นลูกข่างได้ครับ ตามผมมาครับ ผมจะพาไปอีกที่ครับ
เราก็ตามมันเนาะ
ตามมาครับตามมา
รากนั้นใช้
นี่คือต้นตะโกนะครับ เป็นผลไม้พื้นเมืองชนิดหนึ่งครับ
ต้นอะไร
ไม่ใช่สมุนไพรครับ
ต้นอะไรครับ
ต้นว่านรางโอ้ยไม่ใช่ ต่อครับต่อครับ
อุ้ยหาเจถ่ายใกล้มีความรู้เรื่องต้นชาพู
อ๋อชมพูอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนั้นค่ะ เต็มเลยค่ะ
นี่เขาเรียกต้นหวายครับ
เอาไปทำอะไรคะใช่สมุนไพรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
แล้ว
แต่หวาย
พูดกับพ่อเธอเหรอคะ
เฮ้ยออกสกู๊ป
สกู๊ปมาทางนี้ค่ะ
อันนี้ต้นหวาย ไอตัวนั้นเอาโอ้ไม่ใช่หวายครับผมดูผิดครับ
มานี่ต้นขี้เหล็กสามารถสกัดโรคมะเร็งได้
ใช่นะอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนั้นค่ะตรงนั้น
ต้นขี้เหล็กครับ
ไม่ใช่ต้นขี้เหล็กเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นที่เอาไปทำขี้เหล็กอ่ะเออต้นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับขี้เหล็ก
ต้นนี้ไปทำกับขี้เหล็กยังไงกัน บ้าเปล่า ต่อมาเลยครับมาทางนี้ครับ
ต้นขี้เหล็กอยู่ทางนู้น
เฮ้ยทางไหนครับ
ทางนู้นครับทางนู้นจะเดินตามฉันทำไมครับ
ไปครับไม่ไปครับ ผมจะพามาดูต้นขานะครับ ที่ล้มแล้ว
นี่ไง
นี่คุณเคยเห็นขาล้มแล้วกันหรือเปล่าครับ นี่ครับขาล้มแล้ว
เฮ้ยต้นขาช่วยอะไร ต้นขาช่วยอะไร
ต้นขาช่วยเวลาต้มไก่ครับ จะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขา
ขาครับลองดูครับขาครับนี่ครับ ทำต้มไก่ครับ อร่อยครับ และตรงนั้นก็เป็นศาลาครับ เฮ้ยจุ้ยจุ้ยเฮ้ยจุ้ยเฮ้ย เอาครับวันนี้สกู๊ป ก็จบเพียงเท่านี้เอ้ยเดี๋ยวจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งก่อนครับ
เหมียวมาเหมียว
จะเป็น นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คือศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์น้ำของโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ ก็สภาพครับเป็นอย่างนี้ครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 100% ครับ ในน้ำ ไม่มีครับ ไม่มีปลาครับ ฮัลโหลเอาไปกินหมดแล้วครับ ก็ขอจบ มานี่ครับมานี่ครับ นี่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่ามันคือต้นอะไรครับ
ต้นกล้วย
นี่คือต้นกล้วยนะครับ
ช่วยในการอะไรคะ
ช่วยในการบำรุงสายตาครับ กิน นี่ครับ ลองชิมครับ
รู้สึกความรู้สึกเป็นยังไงคะ
มันจะอร่อยครับบำรุงคอ
ขายทำไมคะคุณขายทำไม
นี่ต้นมะเฟืองครับ เราจะเห็นว่ามันดอกมันจะเป็นสีอย่างนี้ครับคล้ายดอกซากุระของญี่ปุ่นครับ นี่ครับเอาเจ้า คือใบนี้ครับ ปึ๊บไปไปมาถ้ามันโตมัน ผลมันจะออกจากใบตรงนี้ครับส่วนนี้เป็นคู่เพื่อนผมครับนายสุภกรครับ
ครับ
ผมจะพาไปเป็นไกด์ครับ คนนี้ทำต้มไก่ครับ คนนี้ อันนั้นต้นอะไรครับ คุณสุภกรครับ
อ๋อต้นตีนเป็ดครับ นี่แหละต้นตีนเป็ดนี่แหละ นี่แหละเขาไว้ชักว่าวไงเนี่ย
งั้นก็ขอจบ ผมก็ขอจบ
ครับ
การนำเสนอเรื่องสมุนไพรของอาจารย์วรพงศ์
ต้นลีลาวดีเว้ย
เท่านี้นะครับ
ครับ
กฤษณพงศ์ถ่ายภาพ บูรณพงศ์ขจรรายงานครับ สวัสดีครับ
ต้นนินมัน